ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เมเดลีนตะลึงงันไปเมื่อเห็นว่าเจเรมี่พุ่งตัวเข้าไปอย่างไม่ลังเล เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาหาอีวอนพลันหันหน้าตามเสียงทันทีที่เห็นว่าเป็นเจเรมี่ท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไปถนัดตาจากนั้นเธอจึงหยิบมีดสั้นเดินไปหาเมเรดิตแล้วเอามีดจ่อคอหอยเธอ เจเรมี่อย่าบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะเชือดนางเมเดลีนนี่ให้ดูอีวอนข่มขู่ เจเรมี่ต้องการเพียงแค่ช่วยชีวิตลิเลียนแต่ทันทีที่ได้ยินอีวอนพูดว่าเธออยากจะปลิดชีวิตเมเดลีน เขาหันกลับไปและเห็นว่าอีวอนกำลังจับตัวผู้หญิงเลือดท่วมคนหนึ่งร่างกายของเธอถูกผูกติดไว้กับต้นไม้ เมื่อเพ่งมองดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเขาตระหนักได้ว่าหญิงสาวคนนั้นคือ เฟลิซิตี้ เพราะว่าเธอดูเหมือนเมเดลีนอย่างกับแกอีวอนคงเข้าใจผิดไปว่าหญิงสาวคนนั้นคือเมเดลีน เพราะคิดว่าเฟลิซิตี้คือเมเดลีนเธอจึงประเคนความขุ่นเคืองทั้งหมดลงที่เฟลิซิตี้ เมื่อเห็นบาดแผลบนใบหน้าและศีรษะของเฟลิซิตี้เจเรมี่ก็รู้สึกโล่งอกขึ้นมา เขาไม่ได้หันกลับไปช่วยแต่กลับวิ่งตรงไปยังรถแทน คุณสุดหล่อทันทีที่เห็นเขาเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากลิเลียนก็ดังขึ้นมาจากด้านในรถคุณแม่คุณแม่ของหนูอย่าทำร้ายคุณแม่นะคะฮึกฮือ ดวงตาของเด็กสาวตัวน้อยแดงก่ำขณะที่มีน้ำตาไหลรินไม่หยุดและตอนนี้เสียงของเธอก็แหบแห้งเต็มทน หัวใจของเจเรมี่แตกสลายเมื่อวิ่งตรงมาเปิดประตูรถเขาก็รู้ในทันทีว่าประตูรถถูกล็อกจากด้านใน หน้าต่างทุกบานปิดหมดและมีเพียงช่องเล็กๆระหว่างหน้าต่างรถอยู่ตรงหน้าลิเลียน เจเรมี่ช่วยฉันด้วยผู้หญิงคนนี้มันบ้าไปแล้วมันเป็นโรคจิตไปแล้วเมเรดิตแหกปากร้องขอความช่วยเหลือจากเจเรมี่เธอเฝ้ารอให้เจเรมี่หันหลังกลับมามองเธอสักครั้งแต่เจเรมี่กลับเมินเฉยต่อเสียงเรียกของเธอ สิ่งเดียวที่ย้ำเตือนเขาอยู่ในหัวของเขาตอนนี้คือการช่วยชีวิตลิเลียนเท่านั้น คุณสุดหล่อคะฮือ ลินลี่อย่ากลัวไปเลยนะพ่อจะช่วยหนูออกมาเองพ่อจะไม่ยอมปล่อยให้เกิดอะไรขึ้นกับลูกแน่เขาปลอบประโลมเด็กหญิงตัวน้อยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ภายนอกของเขาก็ยังสงบนิ่งอยู่ได้ เจเรมี่เจเรมี่ช่วยฉันด้วยเมเรดิตยังคงแหกปากร้องของความช่วยเหลือไม่หยุด ในทางกลับกันเจเรมี่ยังคงเมินเฉยต่อเธออยู่ดี อีวอนรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกไปเจเรมี่รักเมเดลีนอย่างถวายหัวให้แล้วทำให้เขาถึงได้เมินเฉยต่อเธอได้ล่ะ ขณะที่กำลังจ้องมองหน้าของเมเรดิตอย่างถี่ถ้วนเธอพลันได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งกำลังวิ่งเข้ามา เธอเบิกตาโพลงมองไปยังต้นเสียงจากนั้นเธอก็หยุดนิ่งไม่ไหวติง เมเดลีน อีวอนมองหน้าเมเรดิตอย่างไม่เชื่อสายตาตนเองแม้ว่าใบหน้าของเธอจะอาบไปด้วยสีแดงฉาดไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่เธอยังคงเห็นได้ว่าใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกจับมาละไม้คล้ายเมเดลีนอย่างกับแกะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นอีวอนส่ายหัวไปมาพลางคิดว่าตนเองอาจใช้ยาหลอนประสาทมากเกินไปเสียจนทำให้เห็นภาพหลอนตรงหน้า ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่เมเดลีนเมเรดิตแหกปากตะโกนเธอต้องการที่จะถีบนางโง่นี้ให้ตกเหวตายไปเสียจริง ฮ่าฮ่า อีวอนทำใจรับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ได้เธอมองดูเมเดลีนวิ่งไปหาเจเรมี่อย่างตกตะลึงทั้งสองคนนั้นกำลังช่วยกันทุบกระจกรถให้แตก ลินนี่คุณมาตรงนี้ทำไมผมบอกให้คุณรออยู่เฉยๆตรงนี้มันอันตรายมากนะ เจเรมี่นี่ลูกสาวฉันนะนายยังกล้าบอกให้ฉันยืนอยู่ดูอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยได้ยังไงเมเดลีนตะคอกเขาอย่างโกรธเกรี้ยวจากนั้นเธอได้ยินเสียงปลดล็อกดังขึ้น ในที่สุดเจเรมี่ก็สามารถปลดล็อกรถได้สำเร็จ เขารีบร้อนเปิดประตูและอุ้มลิเลียนซึ่งตอนนี้ทั้งร่างท่วมไปด้วยเหงื่อออกมา จากนั้นเมเดลีนก็ได้กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงโชยออกมาจากรถยนต์ตอนที่เจเรมี่อุ้มลิเลียนออกจากรถรถยนต์คันนั้นก็ปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงและมีเพียงเสียงของไฟที่กำลังเผาไหม้บางสิ่งที่ชวนให้ขนลุก เธอมองไปยังท้ายรถและสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างแปลกไป รถคันนี้กำลังจะระเบิด วิ่งเธอลนลานจับมือของเจเรมี่ เจเรมี่ตกตะลึงหัวใจของเขาแทบหลอมละลายเมื่อได้เห็นท่าทีของเมเดลีนซึ่งเป็นกังวลเกี่ยวกับเขา ตอนที่กำลังจะวิ่งหนีออกจากสถานที่ที่อันตรายแห่งนี้เขาได้ยินเสียงฝีเท้าอันแสดงให้เห็นถึงความกระวนกระวายดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันมองเห็นใบหน้าอันบิดเบี้ยวของอีวอนพร้อมกับมีดที่อาบไปด้วยเลือดเธอกำลังพุ่งตัวเอามีดเข้ามาปักหลังของเมเดลีนโดยที่ไม่ส่งเสียงใดๆเจเรมี่รีบคว้าตัวเมเดลีนเข้ามาหาเขาในทันทีเขาคว้าตัวเธอเข้ามาในอ้อมแขนและเห็นใบหน้าอันงุนงงของเธอ วินาทีต่อจากนั้นเขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่ทำให้เขารู้สึกอ่อนแรงจากบริเวณหลัง เมเดลีนได้สติอีกครั้งและหันมองเธอเห็นมีดเล่มหนึ่งปักอยู่ที่ไหล่ข้างซ้ายของเจเรมี่ เมเดียนพลันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีที่เห็นใบหน้าอันมุ่งร้ายของอีวอน อีวอนตั้งใจจะฆ่าเธอแต่เจเรมี่เข้ามารับมันไว้แทน บทที่เจ็ดร้อยสิบสอง ความรู้สึกมากมายประดังประเดเข้ามาภายในใจเธอทันใดนั้นเองเธอพลันได้ยินเสียงบางสิ่งปริแตกออกมาก่อนที่รถคันนั้นจะระเบิด เมื่อเห็นว่าเมเดลีนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆอีวอนแทบจะระเบิดความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดออกมา เมเดลีนฉันจะฆ่าแกฉันจะ ตุ้ม อา เจเรมี่ถีบอีวอนออกไปและดึงตัวเมเดลีนเข้ามาในอ้อมแขนจากนั้นเขาก็วิ่งตรงไปด้วยสีหน้าที่จริงจัง ลินนี่วิ่งเร็วรถกำลังจะระเบิดแล้ว อะไรนะ รถกำลังจะระเบิดอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เมเรดิตยังคงถูกมัดไว้อยู่กับต้นไม้เมื่อได้ยินคำว่าระเบิดแว่วเข้าหูเธอตะลึงงันด้วยความกลัว จากนั้นเพียงพริบตาเดียวสะเก็ดเพลิงเป็นประกายและเกิดเสียงระเบิดครั้งใหญ่ก็ดังก้องไปทั่ว ตุ้ม แรงลมจากการระเบิดครั้งนี้รุนแรงเสียจนต้นไม้ใบหญ้าบริเวณโนรอบล้มระเนระนาดไปกับพื้น เจเรมี่อุ้มลิเลียนไว้ด้วยมือข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งก็โอบกอดเมเดลีนเอาไว้เขาพยายามที่จะปกป้องสองคนแม่ลูกไว้ในอ้อมแขนของเขา หลังจากนั้นทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ เมเดลีนเงยหน้าขึ้นและสิ่งแรกที่เธอเห็นคือบาดแผลบริเวณหลังของเจเรมี่มีดเล่มนั้นยังคงปักคาอยู่ตรงไหล่ของเขาและบาดแผลนี้บอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าอีวอนใช้แรงมากมายขนาดไหนในการปักมีดเข้ามาทั้งยังแสดงให้เห็นว่าอีวอนต้องการให้เธอตายมากแค่ไหน ลินนี่ลิลลี่หมดสติไปแล้วตอนนี้เราไปโรงพยาบาลกันก่อนเถอะเมเดลีนเพิ่งตระหนักได้ว่าลิเลียนหมดสติไปแล้วก็ตอนที่เจเรมี่บอกเธอ เธอรีบร้อนขึ้นรถของเจเรมี่และไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่สักวินาทีเดียวอีกเพื่อมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาล หลังจากเฟลิเป้ได้รับข่าวเขาก็รีบตรงดิ่งมายังสถานที่เกิดเหตุก่อนที่จะเกิดระเบิดเพียงอึดใจเดียว จากนั้นเขาก็เห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะลงมาจากรถ ทั้งสามชีวิตรอดออกมาจากเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้ได้ด้วยสภาพที่มือข้างหนึ่งของเจเรมี่อุ้มลิเลียนอยู่และอีกข้างหนึ่งโอบกอดเมเดลีนเอาไว้ อย่างไรก็ตามเขาคาดไม่ถึงว่าเมเดลีนจะกังวลเกี่ยวกับเจเรมี่เป็นสิ่งแรกทันทีที่รอดตายมาได้ เฟลิเป้กำพวงมาลัยแน่นและความมืดมนก็ปรากฏอยู่ภายในดวงตา จากนั้นเฟลิเป้รีบหักพวงมาลัยเลี้ยวกลับไปเมื่อได้ยินเสียงรถตำรวจใกล้เข้ามา นะ โรงพยาบาล เมเดลีนโล่งอกหลังจากที่เห็นว่าลิเลียนได้สติขึ้นมา เมื่อเดินตรงมายังคลินิกเธอกลับรู้สึกกังวลอย่างน่าประหลาดเมื่อได้ยินคุณหมอบอกว่ามีดปักเข้าไปถึงกระดูกของเจเรมี่และบาดแผลค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว จากนั้นเธอได้ยินเจเรมี่สอบถามคุณหมออย่างเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการของเธอและลิเลียนว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่มั่นใจแล้วว่าพวกเธอไม่เป็นอะไรเขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก เจเรมี่พาดเสื้อโค้ทที่ท่วมไปด้วยเลือดของเขาไว้ตรงไหล่และเดินออกมาด้วยท่าทีที่เหนื่อยอ่อนเขารู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเมเดลีนยืนรอเขาอยู่ตรงประตูถึงกระนั้นเขากลับยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนลินนี่ดีจริงๆที่คุณกับลิลลี่ปลอดภัย เมเดลีนมองไปที่เขาพลางพูดขึ้นอย่างเย็นชาเดี๋ยวฉันจะขับรถไปส่งคุณที่บ้านเอง เจเรมี่รู้สึกปิติอย่างที่สุดได้สิ เฟลิเป้ตามพวกเขามาถึงโรงพยาบาลเมื่อเห็นว่าเมเดลีนกำลังพูดคุยบางอย่างกับเจเรมี่อยู่เพียงสองคน อีกทั้งเธอยังจะไปส่งเจเรมี่กลับบ้านอีกเขาก็แทบคุมสติตัวเองไม่อยู่ เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็ปิดประตูขังตัวเองไว้ในห้องทำงานเพื่อดื่มเปลวเพลิงแห่งความเดือดดาลที่กำลังแผดเผาอยู่ภายในอกก็ไม่สามารถดับลงได้ด้วยน้ำเมาอันเย็นเฉียบที่เขาเพิ่งจะกระดกเข้าไปอย่างรีบร้อน ทำไม ทำไมคุณถึงยังเป็นห่วงมันอยู่อีก ทำไมกันเฟลิเป้เอ่ยถามเขาทำใจยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้ เขาทุบแก้วไวน์ในมืออย่างแรงจนเศษแก้วแตกละเอียดคามือเพียงพริบตาเลือดสีแดงก็เริ่มไหลทะลักออกมาจากร่องนิ้วมือทั้งห้าแต่ตอนนี้เขากลับไม่รู้สึกอะไรเลย เมื่อเห็นเช่นนั้นเคที่จึงเดินเข้ามาในห้องทำงานพร้อมกับกล่องปฐมพยาบาลในมือเฟลิเป้ขยะทำร้ายตัวเองแบบนี้เลยเธอพูดกับเขาพลางรู้สึกสงสารชายหนุ่มตรงหน้าเมื่อเห็นเลือดไหลรินออกจากฝ่ามือของเขาเธอรู้สึกราวกับว่าหัวใจดวงน้อยของเธออาบไปด้วยเลือดเช่นกัน เฟลิเป้ปัดมือเธอออกไปอย่างแรงออกไปให้พ้น ฉันไม่ยอมทิ้งคุณไปไหนหรอกค่ะโดยเฉพาะตอนที่คุณอารมณ์ไม่ดีแบบนี้เคที่จ้องมองเฟลิเป้ด้วยสายตาอันมุ่งมั่นหลังจากนั้นเธอจับมือของเขาขึ้นมาทำแผล สายตาของเฟลิเป้ดำมืดขึ้นเรื่อยๆเขาใช้มือที่เปื้อนเลือดข้างนั้นจับคางของเคที่ขึ้นมาขณะที่ประกายแสงแห่งความมุ่งร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาอันโกรธเกรี้ยวของเขา คิดว่าการที่มาดูแลเอาใจฉันแบบนี้ฉันจะชอบเธอขึ้นมาหรือไงขอบอกอะไรไว้สักอย่างนะอย่าแม้แต่จะคิด แต่ว่าฉันอยากจะคิดนะคะเธอจับจ้องดวงตาอันเย็นชาของเขากลับกันดวงตาของเธอส่องประกายแสงแห่งความหลงไหลและไฟรักที่ไม่มีวันมอดดับไปให้เขา เฟลิเป้ถอยหลังไปทีละนิดแต่วินาทีต่อมาเคที่ก็เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้เขาอย่างอาจหาญและบรรจงจูบบนริมฝีปากของเขา บทที่เจ็ดร้อยสิบสาม เฟลิเป้ไม่เคยจูบผู้หญิงคนไหนมาก่อน เขาไม่ได้จูบเคที่แม้ว่าคืนนั้นพวกเขาจะใกล้ชิดกันมากก็ตาม เขาไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนี้จะกล้าจูบเขาแบบนี้ ให้ตายสิ เฟลิเป้ขมวดคิ้วแน่นพลางผลักเคที่ออกไปอย่างไม่ลังเล ดวงตาสีดำขลับราวกับหินนิลของเขาส่องประกายแต่มันกลับมองไปยังหญิงสาวที่ยืนสั่นกลัวคนนั้นอย่างอาฆาตแค้น ฉันเตือนเธอแล้วนะว่าให้อยู่ให้ห่างฉันเอาไว้ เคที่นั่งลงพลางมองตรงไปยังชายหนุ่มเธอกระพริบตาแล้วขนตาของเธอก็เต็มไปด้วยร่องรอยของหยดน้ำตาตราบใดที่ฉันยังอยู่ข้างกายคุณฉันปรารถนาที่จะเข้าใกล้คุณให้มากขึ้นแม้ว่าคุณจะร้อนรุ่มดังเปลวไฟก็ตาม เธอมองไปยังมือที่เปื้อนเลือดข้างนั้นและเอื้อมมือไปจับอย่างอ่อนโยนจากนั้นเธอก็พิงใบหน้าลงบนนั้นและจูบลงบนหลังมือของเขาอย่างอ่อนโยน เฟลิเป้จ้องมองหญิงสาวที่กำลังคุกเข่าอยู่ก่อนที่เขาจะดึงตัวเธอเข้ามาหา เคที่ตื่นตกใจเมื่อเห็นใบหน้าที่ชวนให้หยุดหายใจของเขาเด่นชัดอยู่ต่อหน้าเธอ ถึงกระนั้นก่อนที่เธอจะจดจำทุกสิ่งอย่างที่กำลังเกิดขึ้นได้เฟลิเป้ก็กดร่างเธอลงกับโต๊ะทำงานเสียแล้วอย่าเสียใจเพราะว่ารักฉันมากเกินไปแล้วกัน รอยยิ้มของปีศาจปรากฏบนใบหน้าของเขาณตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรกับปีศาจเลย เคที่ต้องมองเขาด้วยความปิติยินดีไม่ค่ะฉันมีความสุขที่ได้เป็นของเล่นชิ้นน้อยซึ่งใช้ปรนเปรอความสุขของคุณแม้ว่ามันจะต้องฝืนทนก็ตาม เฟลิเป้ผงะถอยหลังไปเมื่อได้ยินเช่นนั้น ความรู้สึกลุ่มหลงที่เธอมีให้เขาเกินจากที่คาดไปมาก แต่ว่าแล้วมันจะทำไมเล่า ในใจของเขามีเพียงเมเดลีนเท่านั้น เธอคือผู้หญิงที่เป็นดั่งแสงสว่างนำทางเขาตอนที่เขาติดอยู่ในวงวนแห่งความมืดมิด หลังจากคืนนั้น คาเลนเห็นข่าวรายงานว่าอีวอนถูกจับกุมตัวในเช้าวันถัดมา ข่าวรายงานเช่นกันว่าร่างกายของอีวอนกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียมจากแรงระเบิดของรถเพราะแบบนั้นเธอจำเป็นต้องตัดขาทั้งสองข้างทิ้งและตอนนี้เธอก็กลายเป็นคนพิการไปโดยสมบูรณ์ คาเลนเศร้าเสียใจเพราะคาดไม่ถึงว่าอีวอนจะพบกับจุดจบเช่นนี้อย่างไรก็ตามเธอไม่ได้สงสารหลานสาวเธอแต่อย่างใด เธอจะเป็นห่วงเป็นใยใยตัวดีที่อยากจะให้เธอตายไปทำไมกัน จากนั้นเธอได้ข่าวรายงานว่าหญิงสาวอีกรายได้รับบาดเจ็บหนักไม่เพียงแต่บาดเจ็บที่ศีรษะเท่านั้นเธอยังได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าจนเสียโฉม คาเลนพลันคิดว่าเป็นเมเดลีนทันทีเธอดีดตัวขึ้นและเห็นเจเรมี่เดินลงมาจากชั้นบน เจเรมี่เรื่องเมื่อวานนี้ ลินนี่ ก่อนที่จะพูดจนจบประโยค เธอเห็นเจเรมี่จ้องมองไปด้านหน้าและเรียกชื่อลินนี่ออกมา เธอหันหัวไปตามทิศทางนั้นอย่างงุนงงและเห็นเมเดลีนเดินเข้ามาจากทางประตู คาเลนประหลาดใจเจเรมี่ตาตาลูกลูกกลับมามองเห็นแล้วเหรอ เจเรมี่ไม่ตอบอะไรแม่ตนเองแต่เดินเข้าไปหาเมเดลีนพลางเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนแทนลินนี่มาเยี่ยมผมเหรอ คาเลนมองสำรวจเมเดลีนอย่างถี่ถ้วนช่างเป็นใบหน้าที่งดงามไร้ที่ติอะไรขนาดนี้ยิ่งไปกว่านั้นเธอไม่มีบาดแผลใดๆบนศีรษะเลยเมื่อรู้ว่าหญิงสาวที่ได้รับบาดเจ็บตามที่ข่าวรายงานไม่ใช่เมเดลีนเธอจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก ฉันไม่มีอารมณ์จะมาเยี่ยมคุณหรอกนะเมเดลีนตอบกลับอย่างเย็นชา ความหนาวเหน็บเข้ากัดกินหัวใจของเขาจากนั้นศีรษะน้อยๆน่ารักก็โผล่ออกมาจากด้านหลังของเมเดลีน พ่อครับ แจ็คสันถือช่อดอกยิปโซไว้ในมือแล้ววิ่งเข้ามาหาเจเรมี่อย่างร่าเริง เจเรมี่รับรู้ได้ถึงความอบอุ่นที่ส่องประกายไปทั่วทั้งจิตใจอันหนาวเหน็บของเขา เขานั่งยองๆลงสวมกอดแจ็คสันแต่ตอนที่เอื้อมมือออกไปเขาก็ได้ไปรั้งแผลด้านหลังเอาไว้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ส่งเสียงร้องออกมาแต่เมเดลีนสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าคิ้วของเขาขมวดเป็นปม เขาต้องเจ็บมากแน่ เธอครุ่นคิดไปสักพักและพลันรู้สึกเหมือนจังหวะของหัวใจกระตุกในทันใด พ่อครับแม่บอกว่าพ่อเป็นแผลเป็นตรงไหนเหรอครับเจ็บมากไหมเด็กน้อยเอ่ยถามด้วยความกังวล เจเรมี่ยิ้มตอบไม่เจ็บเลยครับ บทที่เจ็ดร้อยสิบสี่ จริงเหรอครับแจ็คสันดูเหมือนไม่เชื่อคำพูดของเขาพ่อครับให้แจ็คดูแผลหน่อยนะแจ็คจะได้มั่นใจ เจเรมี่ไม่อยากจะให้เด็กน้อยหวาดกลัวเพราะบาดแผลโชกเลือดของเขาแต่อีกฝ่ายหัวดื้อเอาเสียมาก ฮ่าฮ่า เขาจึงพาเจ้าตัวน้อยขึ้นไปบนห้องอย่างไม่มีทางเลือกเมเดลีนเดินตามหลังพ่อลูกขึ้นไปขณะที่คาเลนก็เบี่ยงตัวหลบเมเดลีนราวกับว่าเธอกำลังหลบเลี่ยงหญิงสาวเธอจ้องมองเมเดลีนราวกับว่ามีบางอย่างจะพูดด้วยเช่นกัน เมเดลีนไม่ได้คิดว่าการกระทำของคาเลนนั้นแปลกประหลาดเธอเพียงแค่ยิ้มออกมา ในห้องนอนเจเรมี่ถอดเสื้อออกเผยให้เห็นลำตัวที่สวยงามของเขาบริเวณบาดแผลของเขายังคงมีเลือดไหลออกมาเปื้อนผ้าพันแผลอยู่ แจ็คสันเป่าบาดแผลของเขาพลางรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากพ่อครับพ่อเลือดไหลด้วยอย่างนี้พ่อต้องเจ็บมากแน่ๆเลยใช่ไหมครับ พ่ออาจเผลอนอนทับแผลหน้าเจเรมี่ไม่รู้ว่าเลือดมันยังไหลอยู่จากนั้นเขาจึงลูบหัวเด็กน้อยอย่างรักใคร่ไม่เจ็บเลยไม่ต้องกังวลไปนะแจ็ค หลังจากพูดคุยกับลูกจบเขารู้สึกประหลาดใจที่เห็นเมเดลีนเดินเข้ามาพร้อมกล่องปฐมพยาบาลในมือดูเหมือนว่าเธอตั้งใจจะเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เขา เจเรมี่รู้สึกถึงความปิติยินดีที่เอ่อล้นอยู่ในหัวใจ เมเดลีนหยิบสำลีชุบแอลกอฮอล์และผ้าพันแผลออกมาโดยไม่พูดอะไรสักคำจากนั้นเธอจึงถอดผ้าพันแผลเก่าออกมาจากร่างกายของเจเรมี่ จากนั้นเมเดลีนก็ต้องเผชิญหน้ากับบาดแผลที่มีเลือดไหลนองอย่างน่ากลัวตรงหน้า เธอผงะถอยหลังไปเล็กน้อยช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายอย่างนั้นถ้าเจเรมี่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวหลักก็เธอคงเป็นคนที่โดนแทงเสียเอง เขาตั้งใจเสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ เด็กน้อยไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมาดูบาดแผลเลย ดังนั้นเขาจึงหันรีหันขวางและเหลือบไปเห็นอัลบั้มรูปภาพแต่งงานบนเตียงจากนั้นเขาหยิบขึ้นมาพลิกดูไปเรื่อยๆอย่างสนใจ เจเรมี่รู้สึกว่าเมเดลีนกำลังเหม่อลอย ดังนั้นเขาจึงเอ่ยถามเธออย่างอ่อนโยนลินนี่มันน่ากลัวมากเลยเหรอแผลของผมทำให้คุณกลัวใช่หรือเปล่า เมเดลีนเรียกสติของตนกลับมาและเริ่มเช็ดทำความสะอาดบาดแผลด้วยสำลีแอลกอฮอล์ให้เจเรมี่ต่อก็เปล่านี่ก่อนหน้านี้หน้าฉันเสียโฉมแล้วบาดแผลแย่กว่าของคุณตั้งเยอะ โอย เจเรมี่ขมวดคิ้ว เขาไม่ได้เจ็บแผลแต่อย่างใดเพียงแต่เขานึกถึงบาดแผลใหญ่สองแผลบนใบหน้าของเธอก่อนหน้านี้ขณะที่เธอพูดถึงเรื่องนั้นอยู่ เขาก้มหน้าลงเพราะว่าหัวใจของเขาแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและดวงตาของเขาก็มีแต่ความเสียใจ ผมขอโทษนะลินนี่ คุณขอโทษมามากเกินพอและฉันเบื่อที่จะฟังเต็มทนแล้วน้ำเสียงของเมเดลีนเย็นชาและดูเหมือนว่าเธอไม่อยากจะพูดอะไรกับเขาอีก พ่อครับแม่ครับรูปนี้ถ่ายเมื่อไหร่เหรอน้ำเสียงที่แสดงถึงความอยากรู้อยากเห็นของเด็กน้อยดังมาจากอีกด้านมันช่วยเยียวยาจิตใจที่สิ้นหวังของเจเรมี่ได้เป็นอย่างดีทำไมไม่เห็นมีลิลลี่กับแจ็คอยู่ในรูปเลยล่ะครับ เมเดลีนชะงักมือที่กำลังจะทำแผลให้เจเรมี่ต่อและไม่รู้ว่าควรจะตอบเด็กน้อยว่าอย่างไรดีจากนั้นเธอก็ได้ยินคำตอบของเจเรมี่ดังขึ้นรูปนี้ถ่ายตอนวันแต่งงานของพ่อกับแม่ลูกกับลิลลี่ยังไม่เกิดเลย พ่อหมายความยังไงครับแจ็คสันเอ่ยถามตามวิสัยเด็กที่ไม่รู้ประสีประสา เจเรมี่อธิบายอย่างสงบนิ่งก็หมายความว่าลูกยังอยู่ในท้องของแม่อยู่เลยไงครับ ใบหน้าของเมเดลีนร้อนเผาขึ้นมาทีละน้อย เธออยากจะพูดเพื่อเปลี่ยนหัวข้อของบทสนทนาแต่แจ็คสันชิงถามตัดหน้าเสียก่อนทำไมแจ็คถึงไปอยู่ในท้องแม่ได้ล่ะตัวของแจ็คพอดีกับท้องของแม่เหรอ ตอนนี้ทั้งเจเรมี่และเมเดลีนต่างชะงักไปทั้งคู่ เจเรมี่กระแอมก่อนจะเอ่ยขึ้นแจ็คครับพ่อหิวน้ำจังลูกช่วยลงไปหยิบน้ำข้างล่างมาให้พ่อหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับแจ็คสันวิ่งออกไปอย่างว่าง่าย เมเดลีนใช้โอกาสนี้ทำแผลให้กับเจเรมี่โดยไวหลังจากที่เก็บกล่องปฐมพยาบาลเรียบร้อยเธอจึงหันหลังและเดินออกไป ลินนี่อย่าเพิ่งไปสิเจเรมี่คว้าข้อมือของเธอเอาไว้ เมเดลีนซึ่งมีท่าทีรีบร้อนเมื่อถูกเจเรมี่เอื้อมมือมาคว้าตัวเธอเอาไว้เธอจึงลื่นเซถอยหลังไป เจเรมี่เอื้อมมือออกมารับตัวเธอเอาไว้ทันแต่เพราะความรีบร้อนเมื่อครู่เธอจึงผลักเขาลงบนเตียงนอนพร้อมกับเธอ โดยมีร่างกายท่อนบนของเธอทับร่างกายของเจเรมี่อยู่ แสงอาทิตย์สอดผ่านหน้าต่างเข้ามาณตอนนี้และเมเดลีนถึงกับหยุดนิ่งไปเมื่อมองใบหน้าอันอ่อนโยนของชายหนุ่มตรงหน้า เจเรมี่ยกมือขึ้นมาลูบไล้แก้มนวลของเมเดลีนนิ้วมืออันอบอุ่นลูบไล้ไปตามคิ้วและดวงตาของเธอด้วยความรักลินนี่ผมมีความสุขมากเลยนะที่เห็นว่าคุณเห็นห่วงผมขนาดนี้ ลินนี่คุณสวยเหลือเกิน ผมผิดเองผมรู้ว่าผมผิดคุณช่วยให้โอกาสผมแก้ตัวอีกครั้งได้ไหมให้โอกาสผมได้รักคุณดูแลและปกป้องคุณอีกสักครั้งเถอะนะ น้ำเสียงของเขาฟังดูอ้อนวอนเธอตั้งแต่ต้นจนจบประโยคสุดท้าย เมเดลีนได้สติคืนมาและกำลังจะลุกขึ้นหลังจากที่ผลักตัวเจเรมี่ออกไป ถึงอย่างนั้นจู่ๆเขาก็พลิกตัวเพื่อหมุนเปลี่ยนตำแหน่งกับเธอ เมเดลีนล้มลงนอนอีกครั้งเมื่อเธอกำลังจะลุกขึ้นใบหน้าอันหล่อเหลาของเจเรมี่ก็โน้มเข้าใกล้เธอมากขึ้น จากนั้นจมูกของเขาก็แตะเข้ากับจมูกของเธอดวงตาลุ่มลึกของเขาเต็มไปด้วยความเสน่หาลินนี่คุณจะต่อว่าผมก็ได้นะแต่ว่า ทันทีที่พูดจบเขาก็โน้มหน้าเข้าใกล้เธออย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จากนั้นริมฝีปากของเขาก็ประกบเข้ากับริมฝีปากของเมเดลีนเขาบรรจงจูบเธอเท่าความรักที่เขามีให้ บทที่เจ็ดร้อยสิบห้า เมเดลีนตกตะลึงเพราะไม่คาดไม่ถึงเขาจะจูบเธอเช่นนี้ เธอต้องการจะผลักเขาออกไปเขากลับกอดรัดเธอแน่นยิ่งขึ้น โคโลนกลิ่นไม้ซีด้าอ่อนๆโชยไปเตะจมูกและไหลลงไปยังหัวใจของเธอราวกับว่ากลิ่นโคโลนนั้นมีมนต์สะกดบางอย่างแฝงอยู่ด้วย เมเดลีนลืมตามองใบหน้าของชายหนุ่มที่หลับตาและกำลังจูบเธออย่างดื่มด่ำเธอกระพริบตาและขนตาของเธอพริ้วไสวไปตามแรงขยับนั้นจากนั้นมือของเธอก็ประสานเข้ากับมือของเขา เจเรมี่ปลื้มปิติเป็นที่สุดเมื่อรู้สึกได้ว่าเมเดลีนต่อต้านเขาน้อยลงเรื่อย ฮ่าฮ่า เขาจูบลงไปยังริมฝีปากของเธอและถอนริมฝีปากกลับคืนมาดวงตาที่เรียวเล็กและลุ่มลึกของเขามองเข้าไปภายในดวงตาของเธอ จากนั้นเขาจึงเอ่ยขึ้นลินนี่เรามาเริ่มต้นกันใหม่เพื่อความสุขของเด็กน้อยทั้งสองนะโอเคไหม แม่ครับพ่อครับกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ เจเรมี่กำลังรอคำตอบจากเมเดลีนอย่างเป็นกังวลเมื่อได้ยินเสียงของเด็กน้อยที่เจือปนไปด้วยความสงสัยดังขึ้นหน้าประตู เมเดลีนผลักเจเรมี่ออกไปและลุกขึ้นมานั่งตัวตรงหัวใจของเธอเต้นดังราวกับว่ามันจะระเบิดออกมาจากทรวงอกและตอนนั้นสีแดงระเรื่อก็ได้เริ่มแต่งแต้มลงบนแก้มของเธอไปทั่ว แจ็คแม่มีเรื่องต้องไปทำถ้าลูกอยากจะอยู่เล่นต่ออีกหน่อยก็ตามสบายเลยนะเดี๋ยวแม่กลับมารับเมเดลีนพลันพูดขึ้นก่อนจะรีบร้อนเดินออกจากห้องไป แจ็คสันกระพริบดวงตากลมโตก่อนจะมองไปยังเจเรมี่ที่นั่งใจลอยอยู่บนเตียง พ่อครับเป็นอะไรไป เจเรมี่ได้สติกลับมาอีกครั้งเขารู้สึกดีอย่างบอกไม่พูดเขายิ้มและลูบหัวแจ็คสันอย่างรักใคร่ แจ็คพ่อมีความสุขจัง แจ็คสันงุนงงมีความสุขพ่อเป็นแผลแต่มีความสุขเนี่ยนะ เจเรมี่มองไปยังทิศทางเมเดลีนเดินออกไปและยิ้มออกมาแจ็คลูกอยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขกับพ่อแม่และลิลลี่ไหม อยากสิครับ ถ้าอย่างนั้นช่วยอะไรพ่อสักอย่างได้ไหม แจ็คสันจ้องมองเจเรมี่อย่างจริงจังพลางพยักหน้าตอบรับอย่างไม่ลังเล แม้ว่าเมเรดิธจะรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดแต่เธอก็ได้แผลเป็นสองแผลมาประดับบนใบหน้า เธอพักรักษาตัวอยู่เป็นเวลา สองถึงสาม วันเพื่อให้แผลหายดีแต่ทว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะรอให้รอยแผลเป็นจางหายไป ขณะที่นึกย้อนไปถึงเรื่องที่อีวอนตบตีและแหกปากใส่เธออย่างกับเป็นคนบ้ารวมถึงเรื่องที่ยายบ้านนั่นทำให้ใบหน้าของเธอเสียโฉมอีกเมเรดิธก็อยากจะลากคอยายผู้หญิงคนนั้นไปลงนรก ถึงกระนั้นอีวอนก็ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำแล้วตอนนี้ ดังนั้นเมเรดิธจึงไม่สามารถแก้แค้นกับเธอได้ ดังนั้นแล้วเธอก็ควรจะเอาความแค้นทั้งหมดไปลงกับเมเดลีน ถ้าไม่ใช่เพราะเมเดลีนอีวอนก็คงจะไม่เข้าใจผิดมาแก้แค้นเธอแทน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เห็นว่าเมเดลีนและเจเรมี่เปิดโปงเรื่องของเธอแล้วเมเรดิธก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เธอเข้าใกล้เจเรมี่ได้อีก เมื่อคิดได้เช่นนั้นเธอจึงวางแผนลงมือกับยายโง่คาเลนแทน เมื่อซื้อเครื่องประทินผิวราคาแพงนับสิบชิ้นเสร็จเรียบร้อยเมเรดิธก็เดินเข้าไปในบ้านอย่างมั่นอกมั่นใจทันทีที่เห็นเจเรมี่ออกไปแล้ว เมื่อเห็นนายท่านอาวุโสกำลังนั่งกินลมชมวิวที่ด้านในสวนเธอก็เบะปากใส่ทันที ถ้าก่อนหน้านี้ชายแก่หัวงอกนี่ไม่เข้ามาขัดขวางไม่ให้เธอแต่งงานกับเจเรมี่ป่านนี้เธอก็นั่งชูคอเป็นคุณนายวิทแมนไปแล้วเธอคงไม่สูญเสียทุกอย่างไปแบบนี้ นายท่านอาวุโสวิทแมนสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ดังนั้นเขาจึงค่อยๆหันศีรษะมามองและสัมผัสได้ถึงความขุ่นเคืองที่แฝงอยู่ในดวงตาของเมเรดิธ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้เหมือนเมเดลีนขนาดนั้นชายชราพึมพำอย่างฉงนขณะที่มองเมเรดิธเข้าบ้านไป จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ